ชาวไร่ข้าวโพด ชาวสวนทุเรียน ชาวเกษตรกรทั้งหลายพี่น้องครับ ถ้าอยากจะนึกถึงปุ๋ย อยากจะได้ปุ๋ยที่ดีๆ ต้องนึกถึงปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับ ใบเขียวต้นทนผลดก ต้องปุ๋ยรุ่งอรุณเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม
ฝากพี่น้องไว้กัน วันนี้รถไมโลโรงเรียนเจมมี่ไม่ได้มา
อ้าว ไอ้เลย
อ๋อ กูสนับสนุนกูไมโล
ไมโล
ก็มึงปุ๋ยกันแล้วก็มึงอันนี้กูไมโลเดี๋ยวกู
ก็กูปุ๋ยรุ่งอรุณ
ก็กูไมโลโรงเรียน
เอาไม่เกี่ยวไปพี่น้องครับ ปุ๋ยรุ่งอรุณของเราพี่น้องครับ
แก้วละ 20 บาท
ปุ๋ยรุ่งอรุณพี่น้องครับ เป็นปุ๋ยเดือดร้อนออกจากนี้พี่น้องครับ ฝากไว้กับชาวนาชาวสวนชาวไร่
คนรักของเก่งของเก่ง
ปุ๋ยของเราพี่น้องครับ พี่น้องเอาไปใส่ที่ต้นไม้ พอใส่ที่ต้นไม้เสร็จพี่น้องครับ ต้นไม้ท่านจะเขียวชอุ่มทันที
ไมโลเราใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณไปกัน
มึงอย่านั่นดิ กูก็ให้ปุ๋ยอยู่
มันจะว่ากูยินเลย
ปุ๋ยรุ่งอรุณของเราพี่น้องครับ
โลกินหน่วยละ 10 บาท
ใบเขียวต้นทน
น้ำจิ้มรสเด็ด
ผลดกพี่น้องครับ
ของเราน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องครับ
ฝากไว้กับชาวนาชาวสวน
พี่น้องชาวสวนชาวเกษตรกร
ลูกชิ้น ลูกชิ้นให้มึงเหมือนทั้งฝากชาวนาชาวสวน
กูว่าเพลงกับมึงเนี่ย
ฝากไว้ด้วยพี่น้องครับ
พี่น้องควังลูกนิมิต
แตงโมของเราพี่น้อง แตงโมของเราพี่น้องครับ ใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณไปแล้ว ผลงอกงาม ผ่าเยื่อแดง น้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งครับ
พี่น้องควังลูกนิมิตพี่น้อง
แตงโมของเราครับ
ติดต่อกันได้
ใส่ แตงโมของเราพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผ่าเยื่อแดง น้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋ง
ลูกนิมิตเราผ่าแล้วน้ำจะแดงติ๋ง
ลายหน้าเทว่าแต่เมื่อ ช่างโลโก้
ไปไหน
ขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องมาเลยนายหน้าเท โอ้ว่ายามเอ่ย มันยาม